สวัสดีค่ะ เกษตรกาฬสินธุ์ pa.d channel เมื่อนี้พาไปเบิ่งเขาอยู่ในนาค่ะ เดินผ่านต้นบักฝรั่ง ต้นบักสีดาขอแวะชมหน่อยนึงค่ะ ขอลูกหนึ่ง ระหว่างเดินชมค่ะ ระหว่างเดินชมข้าว มาไปเบิ่งทุ่งนาเขานำกันค่ะ สวัสดีค่ะ เกษตรกาฬสินธุ์ pa.d channel <laughs> วันนี้พกอาวุธ พามาเบิ่งปลาเขาค่ะ เนี่ย เขาก้มแล้ว รวงข้าวในนา รวงข้าวในนา เห็นบ่ค่ะ เขียวสวย <laughs> เขียวสวย ปลาเขาเขียวสวย เข้าไปพายางเบิ่งปลาเขาค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ปีนี้ข้าวงาม ปีนี้ข้าวงามหลาย โชว์ป่าข้าวก่อน เห็นปะสูงขนาดเลยเนี่ย ถอนหญ้าออก ตอนนี้ไม่มีหญ้าแล้ว ล้มแล้ว มอม คุณมอม มาดูข้าวล้มเหรอเนี่ยเนี่ย ข้าวล้มเลยมุมนี้มันสูงมาก มันก็เลยล้ม <laughs> ไป เดินเบื้องป้าเขาไป ตรงนี้มันไม่ล้มไป ตรงนี้ไม่ล้ม ข้าวก็จะมีไอเนี่ยหนอน นี่ หนอนกินมันเนาะตายเลย ไม่ได้เป็นรวงข้าวกับเขาเลย เอาม่อมเดินเดินเดิน เดินไปอีกเดินไปอีกไปค่ะตรงไปโน่นไปโน่น ตรงไปทางโน่น เดี๋ยวนะนะ ตรงไปอีกก่อน นี่ตรงทางนี้มาดูตรงนี้ โอ้ยข้าวงามงาม นี่ ข้าวงามงามไหม ลมหนาวก็พัดมาข้าวก็โยกเยก งามบอกกาพี่น้องข้าวงามบ่ ไม่มีหญ้าเลยนะคะเพราะว่าถอนหญ้า นี่นาของคุณหลานมีแต่หญ้า เพราะไม่ถอนหญ้า นี่นาของคุณน้า ไม่มีหญ้านะคะมีแต่ข้าวอย่างเดียวค่ะ ไอ้มอมดีใจข้าวงาม ข้าวนะคะ ข้าวงามมากค่ะดู ว้าวสวยงามมาก top ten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  สวยไหมคะ <laughs>